สวัสดีครับ ผม MR.FLUKER GAME นะครับ คนเดิมเองเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเสียงก่อน ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังไปหรือเปล่านะ โอ้โห เสียงนี้ดังมาก เข้าไปยันซวงเลยทีเดียวนะครับ อ่า audio เอ้า มันไม่บอกกูอีก เอ ผมคิดว่ายังดังไปว่ะ นี่กูปรับถูกที่หรือเปล่าเนี่ย คนที่เขาเล่นในคอมเขาปรับกันแค่ยี่สิบกว่าเองนี่ว่ะ โอเค เออ นี่แหละ พยายามทำบันไดขึ้นไป เดี๋ยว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  ตรงนี้อันตรายอ่ะ บอกเลย เออ คือเราต้องกดสองปุ่มที่มันไม่ได้มีความใกล้เคียงเหี้ยเลย ขอนะครับ คนที่เข้ามาเรียนดู channel นี้ไม่ใช่คนโลกสวย เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนโลกสวยนะครับ งั้นนะถ้าอยากดู channel นี้ แล้วทำไมคุณต้องด่าด้วยล่ะครับ นู่นนี่นั่น อ่า มันเป็น feeling ของเกมนะครับ บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการด่าได้นะครับ การด่าเนี่ย คือคือทุกคนก็ไม่ได้อยากด่าใช่ปะ แต่ในการที่แบบที่มันกวนตีนจริงๆ คือแบบมันสุดๆจริงๆ แล้วทำไมเราไม่ด่าล่ะ สมมติที่ระบายครับ ด่ามันมันมันไม่ได้แย่นะ มันไม่ได้แย่แบบทำไมต้องด่าว่าเด็กคนนี้ด่ามันไม่ได้เป็นคนดีแน่ๆเลย ที่มันมันหลุมศพจังวะ มันไม่เหมือนเตียงนอน โอเค เราต้องหา something กินแล้วล่ะครับ โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ อ๋อ หลังไม้อ่ะ อุ๊ย headshot กูด้วย เล่นอย่างนี้มันเล่นยากว่ะ หันไปหันมา คนเล่นมันเล่นยาก แต่คนดูมันมันมันสบายอย่างวะ เนี่ย แล้วก็ค่อยๆติ๊กทีละอันทีละอัน เป็นโปรแกรมที่ไม่ได้ตูรี่ไปนิดเดียวใช่ไหม ได้ ถ้ารอกิน Hunger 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 ใส่พิษ โอ้กอด เรียบร้อยอาหารเต็ม จบ แล้วก็ไปตัดไม้กันนะวันนี้ จริงๆตัดไม้มันไม่ต้องใช้เครื่องมือเพราะมันเกมอินดี้อยู่แล้ว เนาะตัดไม้ก็ไม่ต้องใช้เครื่องมือ เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรโอ้ยตัวถูก เฉียวหน้ากูไปนิดเดียวเองนะ เจ้า skeleton เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ยมันยิงโดนวะ เอ้า มันยิงโดนทุกนัดเลยวะเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ normal แล้วนี่หว่า peaceful นี่จะแทบจะไม่มีอันตรายเลยนะ โอ๊ยเนี่ย อือหือ เอ้าประตูกูไม่ยอมปิดโอ้กอด เฮ้ยปิดเฮ้ยปิด บั๊กเหรอ บั๊กประตูไม่ปิดโอ้ ถ้าตูไปข้างนอกตอนนี้แล้วก็ตายหาแน่นอนครับ ขออภัยนะครับเสียงรบกวนเนาะเพราะตอนนี้ยัง กี่โมงตอนนี้กี่โมง แปดโมง โอ้แล้วก็มานั่งทุบใหม่บ้า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆกดค้างก็ได้นะ โอเค โบ มีธนูแต่ไม่มีลูกธนู เออเอ้ยปิดคู่รอบนี้ How to เออตัวมีธนูแต่กูไม่มีลูกธนูจริงๆเว้ย ไม่รู้ว่าใช้หมดตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ช่างมันแล้วกัน ตอนนี้ก็ regen regen นะออกนอกบ้านไม่ได้เศร้า อันนี้ก็เป็นเหมืองที่ขุดลงไปในบ้านตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆตรงนี้อยากทำเป็นห้องแลบใต้ดินเนาะ ในนี้ก็ขุดไปลึกพอสมควรแล้วล่ะ ห้องแลบใต้ดิน อุ้ยเชิดหือ ออกไปไม่ได้ไง ออกไปเลือดกูก็หมด เยี่ยม อันนี้มันเสี่ยงเอานะ มันไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์กินแล้วติดแล้วตายเลยอะไรเงี้ย ก็มีครับบางอันมันก็ ถ้าเราที่ทำดาดฟ้านะครับ มันจะไม่มีหลังคา เงียบอ่ะ เงียบเลย แต่ผมใช้ได้นะ ผมก็จะอาจจะแบบสตรีม Dead by Daylight อะไรเงี้ย <coughs> ไม่รู้ว่าเสียงได้ยินดังขนาดไหนนะ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะ น่าจะแผ่วอยู่ เพราะว่า ไอ้ตัวสายด้วยมันที่มีความยาวต้องมาพันหูอีก โอ้ย เพราะว่าหูฟัง vivo ไม่ได้มาเหมาะแก่การแคสเกมแต่อย่างใด มันไม่เหมาะกับอะไรเลย นอกจากฟังเพลงแล้วก็แบบมีสายยาวๆแบบยาวยาวมากนะครับ คือไมค์ต้องพันหูสักรอบหนึ่ง คือต้องเอาสองข้างพันหูถึงจะสามารถที่จะพูดนี้ได้ ผมจะพูดงี้แต่ว่าตัวไอ้สายเองมันก็ยังออก มันก็ยังไม่ได้ออกแบบมาในการแคสเกมดีแหละ ผิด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 วางผิด <laughs> จะวางนี้เราต้องปิดตรงนี้หมดแล้วนี่หว่า โอเคคงจะต้องมาต่อใน part หน้านะครับ โอเคเราทำไว้แค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเราออกจากบ้านไม่ได้ See you again เจอกันนะครับ